แวววัน บทที่ 20 หวานใจ รวิวรรณหยุดยืนอยู่บนบันไดขึ้นดอยสุเทพขั้นบนสุด หันมองผู้ร่วมเดินทางซึ่งเพิ่งผ่านมาได้เพียงครึ่งทางสุปราณียืนเกาะลำตัวพญานาคหายใจหอบดวงหน้าซีดเซียวพันสุรียืนอยู่ข้างๆด้วยท่าทีห่วงใย น้องหนูเจ็บเท้าอีกหรือไงครับสงสัยจะอักเสบเสียอีกแล้วกระมัง เปล่าค่ะเท้าน้องหนูหายแล้วแต่น้องหนูไม่เคยขึ้นที่สูงๆอย่างนี้ค่ะแล้วจากบ้านพักมานี่ก็ไกลโขแล้วเราเดินมา โถ น้องหนูเหนื่อยมากก็พักก่อนเถอะครับปล่อยยายเก๋เข้าไปไรนั้นเขาเดินเร็ววิ่งวิ่งเต้นเต้นอย่างนี้เขาชอบคุณพ่อคุณแม่ไม่น่าหนีมาก่อนเลยเอารถมาแต่มืดเรายังไม่ทันจะตื่นเลยต้องเดินมาจนน้องหนูเหนื่อยเขาอาทรยังออกนอกหน้า ท่านคงไม่นึกว่าเราจะมานะคะทำไมเก๋เขาไม่เหนื่อยดูสิเดินลิ่วเลยแต่น้องหนูเหนื่อยน้องหนูอ่อนแอเกินไปใช่ไหมคะ พี่สุรีรำคาญน้องหนูแย่แล้ว ไม่เลยครับพี่สุรีไม่รำคาญเลยน้องหนูเป็นผู้หญิงตัวเล็กเท่านี้เองมาเที่ยวอย่างนี้ตรากตรำก็ต้องเหนื่อยเป็นธรรมดาเพราะไม่เคยน้องเก๋น่ะเขาเคยชินอยู่เมืองนอกเขาชอบไปปีนเขาไปขับรถเที่ยวทำอะไรผาดโผนเสมอร่างกายชินกับการตรากตรำอย่างนี้เปรียบกันไม่ได้หรอกครับ สุปราณียังคงหน้าม้อย น้องหนูคงทำให้เก๋เขาไม่สนุกน้องหนูเป็นเพื่อนร่วมทางที่แย่มากนะคะ โธ่อย่าว่าตัวเองอย่างนั้นสิครับน้องหนูเป็นเพื่อนร่วมทางที่วิเศษที่สุดต่างหาก ในตาของชายหนุ่มส่อแววแห่งความหลงไหลจนเห็นได้ชัด พี่สุรีต้องคอยมากังวลกับน้องหนูเหนื่อยแย่นะคะน้องหนูแสนจะไม่ได้เรื่อง แต่พี่ยินดีจะดูแลน้องหนูนี่นะพี่เป็นคนบอกให้เก๋เขา ชวนน้องหนูมาเที่ยวด้วยพี่เคี่ยวเข็นน้องเก๋ให้เขาขออนุญาตคุณแม่ของน้อง เขาสารภาพสุปราณีแม้เคยได้ยินวาจาประเภทนี้มาจากเด็กหนุ่มๆหลายคนแล้วก็ตามดวงใจยังอดหวั่นไหวไม่ได้สีหน้าซึ่งเมื่อครู่ซีดเซียวมีสีเลือดขึ้นจนกลายเป็นแดงก่ำพันสุรีมองดวงหน้างามแชล่มนั้นอย่างชมชื่นผิวหน้าของหล่อนใสปราศจากสิวฝ้าสายเลือดสาวและในตาคมงามทำให้หล่อนสวยเกินหญิงอื่นที่เขาเคยพบ พันสุรีบอกตัวเองว่าเขาไม่เคยพบสตรีใดสวยเท่านี้กิริยามารยาทไม่มีที่ติ เมื่อวันลอยกระทงจุฬาเขาไปยืนชื่นชมกับตำแหน่งนางนพมาศของสุปราณีเงียบๆหล่อนแต่งชุดไทยห่มสบายและเห็นช่วงกายที่อวบอิ่มผิวที่ไหลเปลือยผุดพองถ้ากรรมการไม่ให้ตำแหน่งแก่เธอก็สมควรถูกโห่ ในตากรรมการกับในตาคนดูไม่ต่างกัน สุปราณีจึงได้เป็นนางนพมาศด้วยคะแนนเป็นเอกฉันท์หล่อนสวยกว่าคนอื่นอย่างเทียบกันไม่ได้ไม่ว่าจะแต่งชุดนิสิตชุดกลางวันธรรมดาหรือชุดไทยห่มสบายเฉียงหล่อนก็งามตรึงตาตรึงใจ วันฟุตบอลประเพณีหล่อนแต่งชุดนิสิตอัญเชิญพระเกี้ยว ดวงหน้าแต่งไว้ละเมียดละไมกว่าธรรมดาหล่อนแต่งหน้ามากไม่ได้เพราะเสื้อผ้ากีดไว้ แต่ถ้าไม่แต่งเลยก็จะไม่งามเท่าที่ควร ช่างชาญฉลาดแต่งหน้าให้หล่อนงามสดใสแต่มองดูเป็นธรรมชาติ วันนั้นหล่อนยิ้มมากกว่าปกติลักยิ้มบุ๋มชวนฝันชายทุกวัยที่ได้เห็นมองตามไปอย่างตะลึงลานและพร่ำแต่ว่าดาวจุฬาปีนี้สวยเหลือเกินหวานอะไรอย่างนั้นดูรอยยิ้มของหล่อนสิ ราวกับจะทำให้สิ่งมีชีวิตทุกสิ่งหยุดชะงัก หันมามองความหวานนั้น โลกที่หม่นหมองกลับสว่างไสวด้วยรอยยิ้มของหล่อนพันสุรีนึกภาพเด็กสาวในชุดกระโปรงราตรีสีขาวยาวกรอมเท้าเดินเคียงคู่กับเขาท่ามกลางแขกเรือ มิตรสหายและญาติผู้ใหญ่เขามีความสุขสักแค่ไหนในวันนั้นหากว่าความฝันของเขากลายเป็นความจริงขึ้นมาท่าทางของหล่อนก็ไม่ได้รังเกียจเขาแต่เขาไม่ควรจะรีบร้อนหล่อนยังเรียนหนังสืออยู่อีกตั้ง3 ปีกว่าจะจบควรหรือจะทำให้หล่อนไขว้เขวเพียงแต่แย้มแย้มให้ทราบไว้ก็น่าจะเพียงพอแล้ว รวิวรรณบอกเขาว่าสุปราณีเรียนเก่งสอบได้คะแนนดีเสมอเขาไม่ควรเป็นต้นเหตุให้หล่อนต้องเก็บไปคิดเป็นกังวลจนเสียการเรียน เขาจะหาสตรีงามพร้อมด้วยรูปสมบัติสกุลสูงและความรู้ดีอย่างนี้ได้ง่ายๆหรือถ้าหล่อนเรียนสำเร็จมาด้วยปริญญาขั้นเกียรตินิยมเขาจะภาคภูมิใจสักเพียงไหนที่จะแนะนำให้ใครต่อใครได้รู้จักหล่อนสุปราณีโสภาคแม้บิดาหล่อนจะไม่ได้รับราชการตำแหน่งใหญ่โตแต่ก็ทำงานบริษัทตำแหน่งผู้จัดการหล่อนเป็นหลานเจ้าพระยาถึงบิดาจะเป็นเพียงลูกเมียน้อย แต่มรดกที่ได้รับก็ไม่ได้น้อยหน้าผู้ใด เขาไม่ได้สนใจเรื่องทรัพย์สมบัติที่หล่อนมี แต่มันเป็นสิ่งประดับเกียรติ มิให้ใครว่าได้ว่าเขาหลงไหลหญิงไร้ตระกูลนอกจากจะงามเลิศสติปัญญาก็ไม่ด้อยเรียนขั้นเกียรตินิยมบอกใครก็ต้องตื่นเต้นชื่นชม ทั้งสองยืนมองตากันนิ่งนานอยู่ตรงนั้น ผู้คนเดินผ่านเขาก็ขึ้นไปนมัสการพระธาตุเป็นกลุ่มๆหลายคนหันมามองแต่หลายคนเดินผ่านไปอย่างไม่ใส่ใจ น้องหนูค่อยยังชั่วหายเหนื่อยแล้วค่ะเราเดินต่อขึ้นไปเถอะค่ะ ถ้าน้องหนูหายเหนื่อยแล้วก็ไปสิครับค่อยๆเดินขึ้นไปไม่ต้องรีบไม่ต้องครึ่งเดินครึ่งวิ่งยังไม่น้องสาวพี่หรอกครับเหนื่อยเปล่าๆเขาอยากจะบอกว่าท่าทางของน้องสาวของเขายามทำตัวสบายนั้นไม่ค่อยน่าดูเท่าไรไม่เป็นผู้ดีทุกกระเบียดนิ้วอย่างสุปราณีรวิวรรณทำท่าเป็นกุลสตรีเฉพาะเวลาจำเป็นเท่านั้นปกติหล่อนก็คือเด็กธรรมดาธรรมดาที่ได้รับการอบรมดีแบบครึ่งไทยครึ่งฝรั่งเท่านั้นเองยามวางท่าลูกนายพลรวิวรรณระเหิดระหงนักท่าเดินงามสง่ารอยยิ้มเย็นแต่งกายด้วยเสื้อผ้ามีราคาและรสนิยมสูงอยู่บ้านกับมารดาหล่อนชอเลาะราวกับเด็กเล็กๆเมื่อไม่มีคนอื่นเช่นคนใช้อยู่ใกล้ๆหล่อนซุกซนเจรจาล้อเล่น อยู่กับเพื่อนหล่อนก็ทโมนหญิงเราดีๆนี่เองเขาเคยไปเที่ยวปีนเขากับน้องสาวและเพื่อนๆที่ต่างประเทศได้เห็นฤทธิ์ของหล่อนมาแล้ว สุปราณีเดินนำหน้าพันสุรีเดินระวังหลังเขาระแวดระวังภัยให้หล่อนยิ่งกว่านางสุนัขห่วงลูกอ่อน อยากจะเดินควงแขนขึ้นไปหรือเกรงสายตาชาวบ้านชาวเมืองและชาวกรุงอีกมากที่มาท่องเที่ยวใครว่าสาวเหนือสวยนักเขาไม่เห็นมีใครสวยได้แม้แต่ครึ่งหนึ่งของสตรีเบื้องหน้าหล่อนสวมกางเกงขายาวค่อนข้างรัดรูปตามสมัยนิยมจะไม่รัดจนน่าเกลียดแต่ก็เห็นสะโพกและช่วงขากลมกลึงถนัดตาเสื้อตัวหลวมยาวพลางรูปร่างช่วงบน แต่เขาเคยเห็นหล่อนในชุดไทยมาแล้วจึงพอนึกภาพออกส่วนสูงอาจจะน้อยไปนิดสำหรับนางงามสมัยนี้แต่นั่นสำคัญหรือในเมื่อความสมส่วนตั้งแต่ใบหน้าจนถึงปลายเท้าสมบูรณ์แบบสุปราณีคงสูงในราว158เซนเป็นอย่างมากรวิวรรณน้องสาวของเขาสูงถึง162เซน สูงไปสำหรับสาวไทยในสายตาของเขาสูง158เซนพอเหมาะกับตัวเขาซึ่งสูง170เซนแล้ว เมื่อถึงปูชนียสถานที่ตั้งใจมานมัสการมองหาบิดามารดาและน้องสาวก็หาไม่พบ เด็กหนุ่มสาวปิดภาคการศึกษามาจากจังหวัดอื่นมากมายสีเสื้อหลากๆกัน ล้วนสดใส อันที่จริงชายหนุ่มมองหาใครต่อใครไปอย่างนั้นเองสายตาของเขาไม่ได้มุ่งหวังจะจับจ้องสิ่งใดนอกจากเด็กสาวผู้ร่วมทางไม่พบใครเลยเสียอีกยิ่งดีไม่มีใครขัดคอเขาไม่แน่ใจว่าน้องสาวรีบเดินล่วงหน้ามาก่อนเพราะรำคาญความอืดอาดของสุปราณีหรือเพื่อให้โอกาสแก่พี่ชายได้ใกล้ชิดเพื่อนสาวตามต้องการเขาขยับกล้องถ่ายรูปที่สะพายมาด้วย ตั้งแต่มายังไม่ได้มีโอกาสใช้ด้วยมัวแต่คอยดูเจ้าหล่อน วันนี้ควรจะได้ทดลองฝีมือถ่ายรูปสาวสวยเอาไว้ดูต่างหน้าเมื่อไม่พบตัวหล่อนต้องเรียนหนังสือเขาคงไม่มีวาสนาได้คุยกับหล่อนบ่อยนักถ้าได้รูปงามๆไปใส่กรอบไว้ที่โต๊ะหัวเตียงสักใบคงไม่เลวยามหลับจะได้ฝันถึง สุปราณีเดินไปที่ใต้ต้นไม้ทำท่าจะนั่งแต่แล้วก็กลับลุกขึ้นไม้ยาวโคนไม้ใหญ่นั้นฝุ่นลงจับสกปรกและหล่อนสวมกางเกงสีอ่อนเปื้อนง่าย ชายหนุ่มล้วงผ้าเช็ดหน้าผืนโตออกจากกระเป๋ากางเกงปูบนไม้ยาวนั้นให้อย่างรวดเร็ว ตายจริงพี่สุรีผ้าเช็ดหน้าของพี่สุรีนี่คะ เก้าอี้เปื้อนออกครับนั่งบนผ้านี่แหละ ผ้าเช็ดหน้าของพี่สุรีก็เสียไปสิคะน้องหนูนั่งกับพื้นไม้ก็ได้ค่ะกางเกงเปื้อนซักได้แต่ผ้าเช็ดหน้าเอามาปูนั่งแล้วก็ใช้ไม่ได้อีก หล่อนบอกเขาด้วยท่าทางตระหนกนิดๆเกรงใจหน่อยๆหยิบผ้าเช็ดหน้าส่งคืนให้เขาชายหนุ่มทำสีหน้าน้อยใจ พี่อยากปูผ้าให้น้องหนูนั่งแต่น้องหนูกลับไม่ต้องการน้ำใจของพี่ พี่สุรีคะน้องหนูไม่ได้ตั้งใจจะให้พี่สุรีเสียน้ำใจเลยค่ะน้องหนูขอโทษ หล่อนพนมมือไหว้เขาอย่างอ่อนโยน แต่น้องหนูเกรงใจผ้าเช็ดหน้าของพี่สุรีดีๆแพงๆแล้วเอามาปูให้เด็กกระโปโลอย่างน้องหนูนั่งมันไม่คุ้มค่ากันเลย คุ้มสิครับคุ้มที่สุดแล้วน้องหนูก็ไม่ใช่เด็กกระโปโลเลยสุปราณีโสภาคดาวจุฬานะหรือครับเด็กกระโปโลน้องหนูนั่งเถอะครับขอพี่ชักรูปงามๆสักรูป เมื่อวันลอยกระทงและวันแข่งขันกีฬาพันสุรีลืมเอากล้องไปด้วยเพราะตื่นเต้นว่าจะได้เห็นหล่อนในอิริยาบถต่างกว่าวันธรรมดาเขาเสียดายใจแทบขาดที่ไม่ได้ภาพของหล่อนไว้วันนี้เขาจึงกดเอากดเอาจนฟิล์มหมดม้วนฟิล์มสีอย่างดีเสียด้วยแม้ค่าอัดจะแพงนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรมันเป็นฟิล์มสไลด์ว่างๆจะได้ฉายสไลด์ชมหล่อนให้สมความหลงไหลเขามีเครื่องฉายสไลด์เล็กๆอยู่เครื่องหนึ่งเอาไว้ดูภาพตนเองและครอบครัวกับอิริยาบถต่างๆของเขากับเพื่อนๆในโรงเรียน เที่ยวจนทั่วหลังจากที่นมัสการพระธาตุแล้วด้านหลังเห็นเทือกเขาสลับซับซ้อนสูงเทียมเมฆต้นไม้ครึ้มไปทั่วเขานึกถึงดอกไม้ ถ้าได้ภาพสุปราณีกลางกอดอกไม้สักภาพคงดีไม่น้อย ฟิล์มก็ยังมีอีกหลายม้วนเขาจึงชวนเด็กสาวให้กลับไปที่บ้านพัก ไปนั่งเล่นที่ลานดอกไม้หลังบ้านดีกว่าเย็นดี น้องหนูเหนื่อยแล้วค่ะเดินลงไปข้างล่างพอไหวแต่จะให้เดินไปถึงบ้านพักน่ะน้องหนูเดินไม่ไหวหรอกค่ะ หล่อนบอกเขาเสียงละห้อย งั้นเราเดินลงไปข้างล่างก่อนก็แล้วกันนะครับแล้วค่อยหารถกลับถ้าคุณพ่อคุณแม่ยังไม่กลับพี่จะบอกให้คนขับรถเอารถไปส่งก่อนเราค่อยๆกลับมารับท่านถ้าท่านกลับไปแล้ว พี่จะลองหาสองแถวที่เขารับส่งคนขึ้นดอยให้ไปส่งที่เรือนพักนะครับ ปรากฏว่ารถของครอบครัวของเขายังคงจอดอยู่ที่ถนนเชิงบันไดวัดคนขับรถเดินเตร็ดเตร่อยู่แถวนั้น คุณพ่อคุณแม่ยังไม่ลงมาอีกหรือนี่เขาถามคนขับรถ เมื่อตะกี้ท่านเลือกหนังสืออยู่ที่เขาขายหนังสือธรรมะข้างบนครับแล้วท่านกับคุณเก๋พูดกันว่าจะลงทางลัดครับไม่ลงทางบันได ลงทางลัดเหรอตายจริงอันตรายออกพิเรนอะไรอย่างนี้พันสุรีอุทานใครนำทางเดี๋ยวได้หลงหรอกไม่หลงหรอกครับลูกชายคนเฝ้าบ้านนำทางคุณเก๋เธอเป็นคนแนะขึ้นครับ เขารายงานอย่างซื่อๆแล้วท่านนายพลกับคุณหญิงบอกว่าดีเหมือนกันจะได้ออกกำลังปีนเขาซะบ้าง เก๋นี่สนจังสุปราณีพูดเบาๆนั่นสิและชวนคุณพ่อคุณแม่ให้ไปด้วยไม่นึกถึงอันตรายเสียบ้างเลยหรือว่า ชายหนุ่มชะงักเขากำลังจะพูดว่าหรือเราจะขึ้นไปตามดีก็เกิดนึกขึ้นได้ว่าเขาจะทิ้งสุปราณีไว้คนเดียวได้อย่างไรหล่อนปีนเขาไปกับเขาไม่ไหวแน่สำหรับพันสุรีนั้นจะปีนขึ้นลงเขาสักกี่รอบก็ไหว เพราะผ่านการฝึกทางทหารมาแล้วอย่างช่ำชองทั้งยังเป็นนักกีฬาชั้นนำด้วย รถเอาไปส่งฉันกับคุณสุปราณีที่บ้านพักก่อนแล้วกันเดี๋ยวย้อนมารับคุณพ่อคุณแม่ทีหลังกว่าจะลงมาคงอีกนานบังเอิญเราไม่ได้เข้าไปในร้านหนังสือเลยไม่ได้พบท่านถ้าพบต้องห้ามแล้ว เขาเดินผ่านร้านหนังสือธรรมะนั้นไปอย่างไม่ใยดีสุปราณีก็ไม่ได้สนใจจะแนะแม้ใจจะเป็นห่วงท่านผู้ใหญ่แต่เขาแก้ตัวในใจว่าเขาจำต้องรับผิดชอบเด็กสาวผู้ร่วมทางมากับเขาท่านบิดามารดาคิดแผลงพลอยไปด้วยกับแม่น้องสาวของเขาเองจะให้เขาทำอย่างไรได้ เมื่อรถมาถึงที่พักสุปราณีบ่นว่าหล่อนเหนื่อยและเมารถเล็กน้อยถนนวกเวียนจนหล่อนมึนศีรษะ พันสุรีเป็นธุระหายาหอมให้หล่อนรับประทานเขาทราบดีว่ามารดามียาหอมยาชูกำลังติดตัวยามเดินทางเสมอและท่านมักจะวางยาเหล่านั้นไว้บนโต๊ะหัวเตียงพร้อมด้วยน้ำร้อนหนึ่งกระติกในกระเป๋าถือของท่านก็มียาหอมชนิดเม็ดบรรจุซองนอกจากนี้ยังมียาแก้ปวดแก้ไข้ยาแดงผ้าพันแผลพลาสเตอร์และของจุกจิกอื่นๆสารพัด พักได้ไม่นานชายหนุ่มก็ชวนหวานใจของเขาออกไปเดินเล่น หล่อนไม่ปฏิเสธค่อยๆเดินเคียงเข้าไปโดยดี หล่อนยิ้มหวานอย่างเคยไม่มีอาการของคนป่วยหลงเหลืออยู่เลยเขาได้ภาพงามๆของหล่อนกลางกอดอกไม้หลายภาพทั้งท่านั่งและยืนคงจะมีสักภาพหนึ่งที่ตรึงใจและเขาเลือกภาพนั้นอัด12 นิ้วใส่กรอบไว้หัวเตียง เช้าวันนี้พันสุรีแน่ใจว่าเขามีความสุขที่สุดในชีวิตหนุ่มเขาพบสตรีงามมามากทั้งไทยและฝรั่งแต่ไม่เคยหลงไหลใครเท่าเจ้าหล่อนผู้นี้เลยเขาไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันเขานึกถึงลอเรตต้าคู่ควงที่อังกฤษหล่อนเป็นดาราของโรงเรียนความงามไม่ด้อยใคร ฉลาดและทันสมัยเขาภูมิใจที่หล่อนเลือกเขาเป็นคู่ควงหล่อนชอบสนุกและชอบชายผมดำตาดำวัยของเขาในตอนนั้นยังน้อยนักเขาใช้เงินเป็นเบี้ยเพื่อปรนเปรอหล่อนแต่ลอเรตต้าไม่อ่อนหวานเท่าสุปราณียามหล่อนโกรธหล่อนเหมือนนางแมวที่ขู่ฟ่อฟ่อโก่งหลังและยกขาที่เต็มไปด้วยเล็บแหลมคมขึ้นข่วนคู่ต่อสู้ และหล่อนโกรธบ่อยจนเขาระอาแต่เขายังไม่เคยเห็นสุปราณีโกรธเคยถามน้องสาวว่าเคยเห็นสุปราณีโกรธใครหรือทำหน้าบึ้งบ้างไหมรวิวรรณบอกว่าไม่เคยเห็นสุปราณีโกรธใครสักทีแม้จะถูกว่าแรงๆเช่นเมื่อตอนที่สอบได้คะแนนดีแต่ใครต่อใครว่าฟลุก ดีแต่แต่งตัวทาปากแล้วยิ้มหวานสุปราณีก็ยังยิ้มหวานให้กรองการผู้ที่นินทาหล่อนได้ ภารดีคู่รักชาวไทยคนแรกของเขาเล่าว่าภารดีสวยน่ารักอ่อนหวานทว่าเขาได้รู้จักนิสัยงกเงินของหล่อนเมื่อคบกันไปได้ไม่นานหล่อนชอบตีหน้าเศร้าและบ่นว่าเงินไม่พอใช้เขายินดีจะช่วยหล่อนอาชีพแคชเชียร์ห้องอาหารของหล่อนเงินเดือนไม่มากนักเขาทราบดีและหล่อนต้องแต่งตัวสวยแต่งหน้าจัดซึ่งหมายถึงค่าใช้จ่ายจำนวนมากแต่ภารดีไม่รู้จักพอเขาซื้อผ้าราคาเม็ดละ80 บาทไปฝากหล่อนหล่อนยิ้มหวานขอบคุณเขาแต่บอกว่าหล่อนชอบใส่ผ้าฝ้ายสวิตมากกว่าผ้าญี่ปุ่นอย่างนั้นเขาเลือกพลอยจันทบุรีสีม่วงราคาเม็ดละ800 บาทไปให้หล่อนทำแหวนภารดีหวานจ่อยขอบคุณเขาแต่รบเร้าให้เขาซื้อแหวนเพชรให้ตอนที่ไปเลือกแบบแหวนกับเขาที่ร้านเพชรบ้านหม้อ นักเรียนนายร้อยอย่างเขาแม้จะเป็นลูกนายพลก็ใช่ว่าจะมีเงินหมื่นไปจ่ายเล่นได้ท่านบิดาจะได้เอาไม้ตะพดฟาดเขาปะไรเขาเริ่มเหินห่างหล่อนไปภรดีก็หาคู่ควงใหม่หล่อนหาคนควงได้ง่ายดอกเพราะงานของหล่อนพบผู้คนมากหน้าหลายตายิ้มหวานหวานไม่นานนักชายคนใหม่วัยกลางคนก็เข้ามาติดพันหล่อนเขาคนนั้นเป็นหุ้นส่วนใหญ่ของโรงแรมมีชื่อแห่งหนึ่งหล่อนต้องการอะไรเขาก็หามาปรนเปรอให้แหวนเพชร รถยนต์เสื้อผ้าราคาแพงๆรองเท้าราคาเกือบพันในที่สุดหล่อนก็ได้บ้านสวยจากเขาผู้นั้นหลังหนึ่งภารดีเลิกอาชีพแคชเชียร์ไปเป็นอนุภรรยาอย่างเปิดเผยเพื่อนๆของพันสุรีล้อเลียนเขาว่าอกเดาะ แต่ที่จริงแล้วชายหนุ่มรู้สึกหายใจโล่งขึ้นเป็นกอง สตรีอีกผู้หนึ่งผ่านเข้ามาในชีวิตของเขาแน่ละต้องสวยคนไม่สวยเขาไม่มองดอก หล่อนผู้นี้เป็นญาติห่างๆของเขาเองแต่หล่อนเป็นโรคไม่ชอบเครื่องแบบหล่อนไม่ชอบทหารเอามากๆเนื่องจากบิดาของหล่อนซึ่งเป็นทหารเหมือนกันทอดทิ้งมารดาของหล่อนไปมีภรรยาใหม่หล่อนคบหากับครอบครัวของเขาด้วยความเป็นญาติแต่หล่อนไม่ชอบบิดาของเขารวมทั้งตัวเขาด้วยพันสุรีลองทาบเข้าไปได้พักเดียวก็ต้องหน้าหงายกลับมา เขาพยายามอยู่นานจนสรุปได้ว่านอกจากเกลียดทหารแล้วหล่อนยังเป็นโรคเกลียดผู้ชายเอาเสียด้วยไปไหนด้วยกันคราวไรหล่อนจะพูดแต่เรื่องความเลวของผู้ชายคนนั้นไปมีเมียน้อยคนนี้เที่ยวผู้หญิงจนติดโรคมาถึงลูกในครรภ์ของภรรยาหล่อนไม่เว้นแม้แต่บิดาของเขา หล่อนบอกเขาว่าพบบิดาของเขาไปบ้านสาวสังคมนางหนึ่งและนอนค้างที่นั่นแม้จะทราบดีว่าหล่อนพูดความจริงเขาก็ทนไม่ได้จึงเลิกพยายามไป เขาเศร้าไปพักหนึ่งแต่ก็ไม่มากนัก เวลานี้อาริยาสาวผู้ช่างเครื่องแบบทหารแต่งงานไปแล้วกับพ่อค้าหนุ่มลูกจีนเจ้าของปั๊มน้ำมันจะมีความสุขดีหรือเปล่าก็ไม่อาจทราบได้ทราบแต่เพียงว่าหล่อนมีบุตรแล้วหนึ่งคนอีกคนยังอยู่ในครรภ์ สุนทรียาคือแฟนคนล่าสุดของเขาเพิ่งเลิกรากันไปเมื่อไม่นานนี้เองเขาโกรธกับสุนทรียาด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องแท้ๆแต่มันก็ทำให้เขากับหล่อนไม่มองหน้ากันอีกเลยเรื่องผมพันสุรีชอบผู้หญิงผมยาวสุนทรียาไว้ผมยาวประบาและเขารักผมของหล่อนมากเขาเคยบอกหล่อนในเรื่องนี้แล้วสุนทรียาหัวเราะเยาะเขาและไม่นานนักหล่อนก็ไปซอยผมส่งมีอาฟาโรสั้นกุดเพราะมีอาฟาโรได้ตุ๊กตาทองและกำลังเฟื่องหล่อนอยากจะไว้ผมอย่างดาราภาพยนตร์พันสุรีโกรธหัวฟัดหัวเวียงสุนทรียาหัวเราะเยาะเขาและว่าเขาไม่มีสิทธิ์จะไปยุ่งเรื่องการแต่งกายของหล่อนเขารักหล่อนหรือผมของหล่อนกันแน่เมื่อเขาอธิบายว่าเขาชอบผู้หญิงผมยาวเพราะมองดูเป็นผู้หญิงดีหล่อนก็ไม่ยอมเข้าใจและบ่นว่าเขาก้าวก่ายสิทธิส่วนตัว ทำไมหนอทำไมหล่อนจึงไม่ตามใจเขาบ้าง หล่อนเคยบอกเขาว่าไม่ชอบผู้ชายใส่รองเท้ามีส้นหัวแหลมมองดูโก๋เขาก็อุตส่าห์ตัดใจทิ้งรองเท้าคู่นั้นเสียทั้งที่ซื้อมาราคาหลายร้อยบาทและเพิ่งใส่เพียงครั้งเดียวเมื่อพูดกันไม่เข้าใจเขาเลยเลิกไปมาหาสู่หล่อน ก่อนมาเชียงใหม่เขาพบหล่อนควงคู่ชายคนใหม่หน้าตาสดใสหล่อนยิ้มเย้ยเมื่อเห็นเขานั่งรับประทานอาหารอยู่คนเดียวในร้าน ผมน้องหนูสวยดำเป็นมันเชียวรอยหยิกนิดนิดนี่เป็นเองตามธรรมชาติใช่ไหมครับ ค่ะน้องหนูไม่เคยดัดผมหรอกค่ะ น้องหนูไว้ผมยาวสิครับ เขามองผมประบ่าของหล่อนถ้ายาวไปถึงกลางหลังคงดีไม่น้อย พี่คิดว่าคงรับหน้าแล้วก็ดูเป็นผู้หญิงด้วย แม้สะลำบากออกค่ะน้องหนูกำลังคิดจะตัดให้สั้นตามแบบที่เขานิยมกัน โธ่อย่านะครับพี่เสียดายแย่ไม่จำเป็นต้องตามสมัยหรอกนะครับของอย่างนี้อะไรที่เหมาะกับตัวเราแล้วไม่ต้องเปลี่ยนน้องหนูไว้ผมยาวน่ารักกว่าตัดสั้นแบบผู้ชายเป็นไหนๆจริงหรือคะน้องหนูว่าผู้หญิงบางคนไว้ผมสั้นเก๋ดีออกค่ะ เก๋กับสวยน่ารักไม่เหมือนกันนี่ครับ น้องหนูไม่ใช่คนเก๋ แนะมาว่าน้องหนูไม่เก๋แสดงว่าน้องหนูเชยสิคะแบบนี้น้องหนูไม่ยอมนะ แต่สายตาและสีหน้าของหล่อนไม่ได้บอกเช่นนั้นเลยมันฉ่ำจนเขาหายใจไม่ทั่วท้องด้วยเกรงจะระงับอารมณ์ไว้ไม่อยู่ พี่ยังพูดไม่จบพี่จะบอกว่าน้องหนูไม่ใช่ผู้หญิงเก๋แต่น้องหนูเป็นผู้หญิงสวยหวานน่ารักและ มีเสน่ห์ใครได้พูดกับน้องหนูต้องหลงน้องหนูทุกคนสุปราณีหน้าแดงก่ำแกล้งไก่เก็บดอกไม้ขึ้นมาดม พี่สุรีว่าน้องหนูไว้ผมยาวเหมาะกับตัวใช่ไหมคะน้องหนูจะได้ไม่ตัดผม เขามองหล่อนด้วยสายตาที่แสดงความรู้สึกในใจอย่างเต็มที่เอื้อมเก็บดอกกุหลาบสีชมพูมาถือไว้ พี่เหน็บหูให้นะครับกุหลาบเมืองหนาวสวยกว่าที่กรุงเทพมาก เขาบอกหล่อนและสบตากับในตาหวานคู่นั้นสุปราณียิ้มไม่ปฏิเสธข้อเสนอของเขาพันสุรีค่อยๆเหน็บดอกไม้ที่เหนือหูซ้ายของหล่อนอย่างบรรจงพร้อมกับท่องในใจว่าอย่ามากกว่านั้นอย่ามากกว่านั้นอย่ามากกว่านั้น กุหลาบสีชมพูขับผิวหน้าของเด็กสาวให้ผุดผ่องยิ่งขึ้นเขาขยับกายถอยห่างออกมาและมองหล่อนไม่วางตา